จริงหรือนางเอกลูกรักตอบข่าวลือโดนลดค่าตัวทนไม่ไหวจนต้องกลับช่อง7เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกค่ะที่มีงานละครออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับขวัญอุษามณีและในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าขวัญนั้นได้กลับไปเซ็นสัญญากับช่อง7บ้านหลังเก่าที่ต้อนรับอย่างอบอุ่นและปีนี้ confirm ว่ามีละครออกมาให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอน ล่าสุดทางด้านสาวขวัญได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นย้ายกลับไปช่อง7ว่าขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสกลับไปที่ช่อง7ก็อบอุ่นเพราะเป็นที่ที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กและเมื่อถูกถามถึงเรื่องช่อง7ซื้อตัวให้กลับมาขวัญเผยว่าตัวเองก็ยังมีบ้านต้องผ่อนกลับมาด้วยใจแต่เงินก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลกลับมาด้วยใจมากกว่า